นี่ เยอะๆเยิ้มๆ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Kalun Channel ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูข้าวมันไก่ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีไก่ค่ะหนึ่งตัวนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วพักไว้ค่ะ แล้วก็จะมีข้าวหอมมะลินะคะ วันนี้ใช้สามถ้วยกาแฟเลยนะคะ มีขิงแก่ค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมเป็นหัวหัวค่ะ ใช้สากกระเบือทุบนิดหน่อยนะคะ พอมันบุบๆพอค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีกระเทียมสับนะคะ น้ำตาลกรวดค่ะ แล้วก็ฟักนะคะ หรือว่าหัวผักกาดก็ได้นะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ เพื่อใช้ในการต้มซุปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ก้อนซุปไก่นะคะ น้ำมันพืชค่ะ หรือถ้าใครมีน้ำมันไก่ก็ใช้ได้เลยนะคะ ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ใช้ผงรสดีไก่แทนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่นค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะไปต้มไก่กันค่ะ ต้มไก่นะคะ เราก็จะตั้งหม้อนะคะ เราก็จะใส่น้ำประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะคะ หรือท่วมตัวไก่ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ รอให้หม้อร้อน น้ำเดือดบุบๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ รากผักชีกระเทียมลงไปเลยเพื่อความหอมนะคะ ขิงแก่ค่ะ หั่นเป็นๆไม่ต้องไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ
ทำไมต้องเป็นขิงแก่ครับ
มันจะได้หอม
อ๋อขิงแก่มันจะหอมกว่าใช่ไหม
ใช่ ก็ขิงแก่นี่แหละ ขิงธรรมดานี่แหละ ใส่ลงไปสักสี่ห้ากลีบก็พอเนาะ โอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวไก่ของเราเอฟเอฟนี่แหละค่ะ หย่อนปุ่มลงไปเลย นี่แบบนี้เลย
ถ้าเราใส่เป็ดแทนจะได้ไหมครับเนี่ย
เป็ดก็ได้นะคะ ดัดแปลงเอาก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะ
มันจะอร่อยเหมือนไก่ไหมฮะ
ใช่ เป็ดก็จะมีความกลิ่นรุนแรงกว่าประมาณนั้น แต่ก็ใช้ได้ค่ะ แทนกันได้นะคะ ข่มตัวไก่ลงให้มิดนะคะ ให้มิดน้ำ เติมน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ก้อนซุปไก่นะคะ ใส่ไปสามก้อนค่ะ สูตรนี้เราใช้น้ำสามลิตรนะคะ
พอให้ท่วมไก่ใช่ไหมฮะ
ใช่ สังเกตเอาพอท่วมไก่ก็พอนะคะ ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายพี่น้อง เกลือป่นค่ะนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลกรวดค่ะ แค่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตุ๋นไฟอ่อนนะคะ ไปจนกว่าไก่ของเราจะสุกค่ะ ระหว่างที่เรารอการตุ๋นไก่นะคะ เราก็จะไปทำข้าวมันเพื่อหุงต่อไปค่ะ ก่อนที่เราจะหุงนะคะ เราต้องล้างข้าวให้สะอาดนะคะ โดยการผ่านน้ำเปล่าเฉยๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ พอแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็พักพอให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะไปผัดต่อเลยค่ะ เปิดไฟค่ะ เทน้ำมันพืชของเรานะคะ ลงไปหรือถ้าใครมีน้ำมันไก่ก็เทลงไปตอนนี้เลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนิดหน่อยนะคะ
นี่เปิดไฟระดับกลางใช่ไหมครับ
เปิดไฟระดับกลางพอค่ะ
เปิดเร่งสุดได้ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวข้าวจะไหม้เราต้องเอาใจเย็นๆนะคะ ไฟกลางหรืออ่อนที่สุดนะคะ โอ้เดือดบุบ
ถ้ามันเดือดเราต้องทำไงครับเนี่ย
ๆผ่อนไฟให้เบาที่สุดนะคะ
คือเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เบอร์หนึ่งเลย ปกติมีเก้าเบอร์ เราใช้เบอร์หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าไก่ข้างในเนี่ยเวลาตุ๋นไฟอ่อน ไก่จะได้นุ่มข้างในแล้วก็สุกทั่วถึงนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ
อ๋อนี่เราลืมบอกไปว่าเราต้องปิดฝาด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ปิดคือมันไอมันขึ้นนะคะ ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะใช่
ไม่ต้องปิดก็ได้แต่ถ้าปิดมันจะทำให้
ปูมฟูมขึ้นมาอ่ามันจะล้นหม้อขึ้นมา
อ๋อครับ
แล้วก็นี่นะคะ
ปิดไว้
เหลือช่องน้อยๆไว้ให้มัน เออ อากาศจะได้ออกมา มันจะได้ไม่แบบท่วมหม้อใช่
มันจะได้ไม่ระอุออกมา
รอน้ำมันร้อนนะคะ อันนี้เร่งไฟแรงก่อน อยากให้ร้อนเร็วๆ เดี๋ยวเราค่อยผ่อนทีหลัง น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ผ่อนไฟมาระดับกลางเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้เราเร่งให้มันร้อนเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มชูชีชูชีมาแล้วนะคะ เราก็จะนำขิงของเราเนี่ยลงไปผัดนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เพิ่มความหอมยิ่งขึ้นนะคะ ลงไปหมดเลย
คือข้าวมันไก่เนี่ยต้องห้ามขาดขิงเป็นขาด
ใช่ จะได้หอม เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขิงแล้วก็กระเทียมของเราเนี่ยสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ ผัดกระเทียมมาสักครู่แล้วก็ขิงสักครู่นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ กระเทียมก็จะมีสีที่เป็นน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
สีน้ำตาลน้ำตาลไหมฮะ
ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวของเราที่ล้างแล้วก็พักให้เสด็จน้ำนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ เทบึ้มเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือป่นของเราลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผัดให้น้ำมันของเราแล้วก็เกลือนะคะ เข้ากันนะคะ คนข้าวขึ้นมาให้ทั่วถึงเลยผัดให้
คือเราต้องคนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับจนกว่ามันจะสุก
ใช่ใช่ กลัวมันจะไหม้ช่วงเวลาเราใส่ข้าวไปใหม่ๆเนี่ยเราต้องรีบคนเลยเพราะว่าให้น้ำมันเนี่ยมันซึมเข้าไปในนี่นะคะ เกลือน้ำมันซึมเข้าในเม็ดข้าว
อ๋อ
จะได้เรียกข้าวข้าวมันยังไงคะเราก็จะผัดไปประมาณสักครู่นะคะ ให้ข้าวของเรามีเม็ดใสๆขึ้นนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราผัดข้าวมาสักระยะนึงแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ สีข้าวของเราก็จะเม็ดเป็นใสๆเพราะว่ามันอมน้ำมันไงคะมันจะได้แบบสีแวววาวออกมาทันทีเลยสังเกตนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ขยี้เนี่ยค่ะถุงซุปไก่ลงไปนะคะ นี่ลงไปเลย เพื่อจะได้นัวๆเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ผัดต่อค่ะ ใช้เนี่ยไม้พายหรือทัพพีของเราเนี่ยตะหลิวเนี่ย ขยี้ขยี้ให้มัน แตกออกจากกันนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้เราก็พอได้แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำข้าวที่เราผัดได้เนี่ยนะคะ ไปหุงในหม้อหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ นี่นะคะ ข้าวที่เราผัดได้นะคะ เราก็จะนำไปใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ นี่เลย หลังจากที่เราใส่ข้าวลงไปในหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ หรือน้ำต้มซุปของเราเนี่ยลงไปในหม้อค่ะ เมื่อกี้เราใช้ข้าวสามแก้วเนาะค่ะเนาะสามแก้วแบบนี้ เราก็จะใส่น้ำเพิ่มประมาณสักหนึ่งแก้วก็เป็นสี่แก้วนะคะ
ข้าวสามแก้วน้ำสี่แก้วนะครับ
ใช่แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ ประมาณนี้กะให้ดูนะคะหนึ่งแก้วค่ะสองแก้วค่ะสามแก้วค่ะสี่แก้วค่ะ ถ้าเป็นข้าวมะลิเนี่ยมันจะนิ่มนะคะ เราก็ต้องใส่ดูหน่อยนะคะ มันจะมีข้าวใหม่และข้าวเก่านะคะ
อ๋อคนกันให้เข้ากันก่อน
ใช่คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เพื่อให้ก้อนซุปละลายนะคะ
กลิ่นมันเตะจมูกมากเลยครับ
ใช่มันจะหอมประมาณนี้ แล้วก็จะไปหุงตามปกติได้เลยค่ะ นี่ตั้งเลย กดเลยค่ะ เปิดไฟแล้วกดหุงตามปกตินะคะ
หุงเหมือนเราหุงข้าวธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนหุงข้าวปกติเลยค่ะ
โอเค
หลังจากนี้เราก็รออย่างเดียวค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไก่มาสักครู่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ฟักหรือว่าหัวไชเท้าลงไปค่ะ เพื่อที่หัวผักกาดหรือหัวไชเท้าของเราเนี่ยจะได้เปื่อยและนุ่มเวลากินนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่ไก่เราก็ตุ๋นสุกเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาตักไก่ของเรานี้ขึ้นจากหม้อนะคะ เพื่อพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนำไปเสิร์ฟทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะ วิธีสังเกตไก่ที่สุกแล้วนะคะ หนังของไก่ก็จะได้แตกออกเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่คือเปื่อยเรียบร้อยนะคะ คือเปื่อยสุกได้ที่แล้วนะคะ อย่าให้ไก่เปื่อยกว่านี้นะคะ เราไม่ใช่ตุ๋นไก่นะคะ ไม่ใช่พะโล้นะคะ นี่นะคะ สังเกตปีกนะคะ ปีกจะสังเกตง่ายเลย นี่คือแตกออกเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อเห็นกระดูกเลยใช่ไหมครับ
แตกใช่เห็นกระดูกเลย แตกออกเป็นเสี่ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แยกออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้แตกเป็นเสี่ยงๆนะคะ เราก็จะตักไก่ของเราเนี่ยนะคะ พักในชามที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะพักไก่ของเรานะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้เย็นตัวลงสักนิดนึง แล้วก็จะไปทำการจัดเสิร์ฟต่อไปเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอไก่ให้เย็นตัวนะคะ เราก็จะไปดูข้าวมันของเราว่าสุกได้ที่หรือยังนะคะ เปิดออกเลยค่ะ นี่ค่ะตุ้แนวออกเลยนะคะ ข้าวก็สุกได้ที่ค่ะ สังเกตเม็ดก็จะยืดขึ้นมาแล้วก็สุกเรียบร้อย เราก็จะใช้เนี่ยค่ะทัพพีของเราคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยร่วนซุยนะคะ เวลาไปจัดเสิร์ฟแล้วจะน่ากิน
มีความอ่อนตัวใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ร่วนซุยไม่จับกันเป็นก้อนไง เราต้องรีบคนตอนนี้เลยนะคะ ถ้าเราไปคนตอนข้าวเย็นแล้วเนี่ย ข้าวของเราจะจับตัวเป็นก้อนแล้วเสิร์ฟหรือว่าทำขายหรือว่าทำกินมันก็ไม่น่ากินนะคะ มันจะจับตัวกันเป็นก้อน คนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าข้าวจะได้ไม่ไหม้แล้วก็ติดก้นนะคะ ข้าวของเราก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดจานข้าวมันไก่กันนะคะ ข้าวก็ในหม้อนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ ใช้ทัพพี เราทำขายเนี่ยเราจะใช้ทัพพีกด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 นะคะ แล้วก็จะไปบึ๊บใส่ในจานเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเรียงแตงเลยนะคะ แตงของเราคู่กันนะคะเพราะเราคู่กันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสับไก่ต่อเลยค่ะ ใช้มือนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะ มันจะอุ่นๆอยู่นะคะ ถึงร้อนนิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับเย็นตัวมากนะคะ
คือเราสับในชามเลยเหรอฮะ
แผ่ก่อน แบ่งครึ่งมาก่อน แหวะครึ่งก่อน มันยังมีความร้อนของมันอยู่ไงคะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็พักให้เย็นตัวเลยนะคะ จะได้จับสับง่ายๆนะคะ เราจะเสิร์ฟครึ่งตัว <laughs> ก็ได้นะคะ โอ้โห เปื่อยเลยค่ะ ร้อนนิดหน่อยนะคะ ถึงร้อนมากเลยล่ะประมาณนี้ใช้มือนะคะ เทๆออกประมาณนี้
มันร้อนนะ ร้อนมากเลย
ร้อน ถ้าใครมีเวลาก็พักให้เย็นอย่างที่บอกนะคะ โอเคประมาณนี้ เราก็จะมาทำการหั่นไก่เลยค่ะ หั่นเนี่ยแล้วแต่ใครชอบนะคะ หั่นเล็กหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามใจชอบเลยนะคะโอ้ย อย่างนี้ค่ะ โอ้ลื่นนี่นะคะ วางลงไปเลย อันนี้อกไก่นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงขานะคะ ก็จะเทะๆออก ก็เทะๆออกนะคะ ใครชอบเป็นหนังๆก็แล้วแต่เลยนะคะ นี่ อาจจะไม่สวยนะคะ ขออภัย มันร้อน นี่นะคะ เรียงไปเลยนี่ ตามใจชอบเลย ตามใจฉันเลยนะคะ ก็จะแถมปีกไปนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ เยอะๆเยิ้มๆเมนูข้าวมันไก่ของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเราตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมชมคลิปถัดไปของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ